รายรายการรถรายการรถเมื่อเมื่อก่อนสมัยเสพไอ้แต่เดี๋ยวไม่ตัดอีกไอ้เหี้ย
ครับ
อันอันนี้สวัสดีครับสวัสดีก่อน อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อบี
ชื่อบี เอาคันนี้มาคันนี้เป็น Bullet
ROYAL ENFIELD
เฮ้ย Bullet แล้วก็คือเรายิงเฟรมใหม่เลยเหรอ
ครับทั้งยิงใหม่เลยครับพี่รถศูนย์เลยครับ
รถ
ป้ายแดงแล้วก็ล้มมาทำเนี่ย
รถป้ายแดงมาทำ chopper ยี่พี่ มันตักแดงก่อน โอ้โห รถ Bullet ก็คือมันจะเป็นรถคลาสสิกนะเดี๋ยวไปขึ้นลงขึ้นลูก
รถ ก็คือรถใหม่เลยผมก็เอามาล้มเป็น
แอนฟิล
chopper
หรือ
รื้อเลยครับพี่
เยอะที่
แต่ก่อนรถรถสัมปทานมิจับก็เลยเอาเลย
เอาว่าไอ้เหี้ยและอันเนี้ยผมสะดุดตามากเลยถัง
ครับ อันนี้เป็นถังปีเนียมครับพี่เป็นงานของพี่ชิดบางแสน
งานพิชิต
ครับหมดเลยครับพี่ทั้งคันเลย
ทั้งคันเลยเหรออ๋อทำทำที่พิชิตทั้งคันถามได้ไหม
detail แก ครับ
งบเนี่ยคันเนี้ยเท่าไหร่
แสนสอง
ไม่รวมราคารถ
ไม่รวม
แล้วอันนี้เสร็จนานยังคันนี้ทำไมไม่เคยเห็นเลย
นานแล้วครับพี่ก็คือรอบที่สองผมเอาไปทำไอ้ครอบโช้คกับกระเป๋าเนี่ยครับ
อ๋อไปทำไปทำกระเป๋ากระเป๋าข้าง
ครับก็เลยเป็นจอดนานหน่อยไม่ได้ไม่ได้ขับเลย
โอ้ยเชี่ยมันว่ะคือเอารถเดิมๆมาทั้งคันนะไอสัตว์แล้วก็เฟรมเฟรมก็ไม่ไม่น่าได้ใช้ใช้แต่คอถูกป่ะ
ครับ ครับพี่ใช้แต่คอครับ
โอ้เนี่ย
อยากได้ทะเบียนสักคัน
อยากได้รถ
ครับ
คือจุดประสงค์เลยเนี่ยคืออยากได้รถทะเบียน
ใช่ครับอยากได้รถทะเบียนแล้วก็คือผมก็ผมอยากได้งานของพิชิตอยู่แล้วด้วยครับอยากเก็บงาน
ที่ อ๋ออยากเก็บงานพิชิตไว้ด้วย
พอท่อนี้ก็พิชิตเดินหมดเลย
คือพิชิตทั้งคัน
ทั้งคันเลย
ทั้งคัน
ก็คือเอามาก็เอามาใส่แฮนด์ของพี่ยอดแล้วก็มาหุ้มเบาะแค่นั้นเองฝาถังมันเป็นของอินโดพี่
มันน่าใช้สิ่วสิ่วลมแกะอะไรพวกนี้ใช่ไหมใช้สิ่วลมอันนี้ก็ตีมาเป็น
ใช่ ของอินโด ครับ
เหมือนกาดไฟเล็กๆกันนะ
ตีงานปีเนียม ครับผมแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นคาบูนะครับพี่แต่คาบูยังไม่จบรอคาบูอยู่
อ๋อคาบูยังไม่จบนะแต่คันนี้ก็คือใช้ใช้ประจำใช้ทั่วไทย
ครับ ใช้ประจำ ครับ
เออมันจริงพอไอไอตอนแรกเห็นก็ว่ามันเลยนะพอรู้ว่าพอรู้ต้นสายปลายเหตุนะแม่งมันกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยเออว่ะเฮ้ยผมผมผมชอบเลยอะ
รถใหม่เลยครับพี่ แม่ผมแทบช็อกเหมือนกันบอกเอาจริงเหรอจริงจริงแม่ไหนๆก็อยากได้แล้วทำซะเลย
จากรถใหม่
ไม่แต่ผมแนะนำไม่ถ้าเป็นรถยิงเฟรมถ้าทำขึ้นใหม่ทั้งลำดีกว่า
อ่า
จะสวยกว่าดีกว่ามาหารครึ่งครับ
อ่าถูกต้องเพราะว่ามันไอ้นั้นมันหันได้แค่ท้ายถูกไหม
ใช่ ใช่ครับคือคือมันมันจะสมดุลหมดทุกอย่าง
เออเออยอมเลยพอรู้พอพอพอรู้ว่าตอนนี้นะต้องมันยิบหายเลยเหี้ยเออเว้ยเจนผมขอบคุณดีมากนะขอบคุณมากขอบคุณมากเออโหมันจริงเฮ้ย
ครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ